สวัสดีค่ะเพื่อนๆวาซาโย วันนี้ พึ่งเองจะมาพูดประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้สินค้า VS นะคะ ก่อนที่จะเข้ามาเจอวาซาโยนั้นเมื่อก่อนนี้เนี่ย น้ำตาลเนี่ยจะเป็นคนที่ขึ้น200ขึ้นขึ้นลงลงบางทีก็500จะต้องฉีดยาวันละ10 มิล แล้วก็ทานยา5 เม็ดในตอนเช้าส่วนตอนเย็นก็อีก5 เม็ดหลังจากนั้นเนี่ยไปหาหมอทุก2 เดือน หมอจะต้องอบรมเกี่ยวกับการ เข้าโภชนาอาหารความรู้เกี่ยวกับการกินไม่เคยที่จะมีการควบคุมน้ำตาลอยู่ได้เลยหลังจากเพื่อนแนะนำวาซาโยได้ทาน VS
จะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว
นะคะ ทาน VS ไปแล้วก็จะรู้สึกธรรมดาคิดว่ามันหวานไม่น่าที่จะลดน้ำตาลได้แต่หลังจากทานผ่านไป1 เดือน
จะหมดเวลาแล้ว
กลับไปหาหมออีกทีนึงหมอถามว่า
ทำอะไรมา
คุณนยรัตน์ไปทำอะไรมา ตอนนี้น้ำตาลลดลงนะ เราก็ยังเอะใจว่าเกี่ยวกับเป็น VS ของวาซาโยหรือเปล่าแต่เราก็ ค่อยๆคิดแล้วก็พิจารณาลองทานต่ออีก1 กล่องดูนะคะว่ามันเป็นยังไงหลังจากนั้นตัวลึกถ้าคนที่เป็นเบาหวานจะทราบว่าการมีตัวลึกเนี่ยก็คือการที่ทานแบบสะสม เป็นการเจาะเลือด3 หลอดนะคะตัวลึกนั้นเนี่ยจะไม่เคยต่ำกว่า9เลยสูงอยู่ตลอดเวลาแต่หลังจากทาน VS แล้วตัวลึกเนี่ยลงมา5แล้วก็ลงมา3พอเดือนถัดไปเนี่ยก็ลงมาเหลือปกติฉะนั้นก็เลย
สรุป
ทราบว่าผลของ VS เนี่ยสามารถที่จะ ลดเบาหวานในร่างกายได้ แล้วก็ทานอิ่มทานแล้วอิ่มทานอาหารได้น้อยลงนอนหลับได้ดีขึ้นน้ำตาลในร่างกายนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆลดไปแต่ไม่ใช่ว่าเราเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเราจะไม่ไปหาหมอและเราหยุดอาหารของเราไว้นะคะเราก็ต้องทานอาหาร ปกติและเราก็ต้องไปพบหมอ ตลอดเวลาแล้วก็ทานยาเบาหวานควบคุมของเราอยู่เสมอปัจจุบันนี้คุณหมอก็บอกว่าให้เลิกยาฉีดแล้วเนื่องจากเราทาน VS แทนนะคะ ฉะนั้นก็ มาฝากบอกประสบการณ์ตรงนี้กับเพื่อนๆวาซาโยหลังจากนั้นก็ต้องลองกินแล้วก็ลองทานลองศึกษาและลองใช้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับเรื่อง เกี่ยวกับ VS นะคะสวัสดีค่ะ